จะถือว่าเป็นบุญมากเลยถ้าได้ช็อตเท่ๆสักสักสักช็อตไง แต่ดูดิถ้าเดินแบบถ้าเดินมันแปลกๆเนาะดูดิ
ถ้าเดินมันเหมือนแล้วถ้าถ้าเดินเหมือนมึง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 ปล่อยมืออะแบบ ถ้าเดินเหมือนแบบมึงมึงคลายมืออะมึงไม่ได้แบบทำให้มือมันอยู่นิ่ง
เหมือนกูขี้เกียจอะ
ๆเออมึงขี้เกียจมาก
ซึ่งเวลากูเดินกูก็เดินแบบนั้น เทรส
แต่ แต่ว่าถ้าเดินปกติถ้าเดินปกติ ถ้าเดินแบบถ้าเดินแบบเนี้ยถ้าถ้าเดินแบบเนี้ยถ้าแบบปกติไม่มีไม่มีความเร็ว
ใช่แต่ แต่ถ้าวิ่งมันแปลกๆไง
เออจริง
เทสระยะกูไกลกว่าระยะมึง โอ้โหโอ้โห แต่มันแรงกว่าวะ
สัญญา เอาเลยเลย
โอเค แต่มันแรงกว่าวะ เทสทำไมตีธรรมดาแรงจังวะ ฮะเทส buff skill ตะเกียงมาปะเนี่ย แปะ
นี่ไม่แปลกไม่แปลกอาจารย์ได้ เปิดปากไม่แปลกเลย
เหรอ
เอออาจารย์ได้เปิดปากไม่แปลกเลย
เออเนาะ
เพราะอาจารย์ skill หนีมันหลบ skill หลบหนีแม่งเยอะชิบหาย
ใช่
เยอะจนน่ารำคาญอ่ะเยอะจนน่ารำคาญอ่ะ
แล้วไอ้นี่คือมันก็ถือว่าเป็น fight ที่สูสีอยู่เพราะแบบ เพราะแต่เพราะแต่ละตัวมันก็ถูกออกแบบมาเพื่อเลนนี้โดยเฉพาะอะเนาะ อย่างเอาจริงไดอาน่าเนี่ยเลนหลักมันเป็นเลนกลางนะ แต่จริงกูไม่
แต่ไม่ไปเลยหมดอ่ะ
แต่จริงกูไม่ชอบเทสหน้าแบบนี้เลยวะหน้าแบบหน้ามนุษย์แต่กูไม่ชอบเลย กูชอบหน้าแต่ก่อนมากกว่า แต่ก่อนที่แบบมันจะเป็นหน้าหัวผีอะ
เมื่อกี้ สวย
สวย
คือจาน
อ๋อชาน ฮะ
ร้อยลงไปด้านโลกู
เอามึงได้ double kill เอา โอเคโอเค โอเค
กูได้ชาติเดอะฟักเอา
น่าถือว่าก็คุ้มแหละก็คุ้มแหละ
ก็ได้แหละก็ได้ถ้ากูได้ชาติเดอะฟักเอาอะ
อืม
พร้อมแล้วครับพี่
ulti ผมยังไม่พร้อมเลยครับพี่ ฮะเทสมันลากกูไปแดกแล้ว
แม่งไม่แตกได้ไงวะ แตกยากไงเนี่ย
เออแตกยาก ก็เป็นคนแตกยากอะเนาะ
มันมันเลื่อนเจอหรือว่าไงวะ
ฮึ
มันแตก ยากว่ามันเลือดเยอะหรือว่าไงวะ
มันแข็งแรง
แข็งแรงวะ
แต่จริงแตกยากนี่ถือว่าก็ก็ดีอยู่นะอย่างน้อยเราก็ไม่แตกก่อนอีกฝ่ายอะ
แตก แตกละ
กูว่ากูว่าเราอาจจะคุยกันคนละแตกก็ได้
กูต้องถามมึงอ่ะ คือกูคือกูเรื่องของกูอยู่ดีแล้วมึงแล้วมึงอะไรนะ
<laughs> ก็มึงพูดเรื่องแตกมากูก็แตกดิ
เดี๋ยวนะครับมีเพื่อนเป็นอย่างนี้ก็ปกติแล้ว
ใช่
มันคือเรื่องแค่นี้ปกติเลย
เออ เออถ้าเกมนี้ชนะน่าเอาไปลงเหมือนกันนะ
อ๋อท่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 อ
ชอยชอยชอย อาชานพุ่งมาอย่างเดียวแฟตเลย ครูมีอันติครูมีอันติครูมีอันติ
ว่ากูจะใช้อันตีไปทำไม
<laughs> อันอันติครูคือไม่เลียว
อย่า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  อย่าทำให้กูอย่าอย่าทำให้ครูโมโหเดี๋ยวครูกูเดี๋ยวครูกูเปิดอันติ
ไม่ไม่อันติครูสมัยเนี้ยต้องแบบเกียร์ศูนย์
ว่าใช้ไม่เลียวไม่ได้ไง มันต้องเกลียดสูงอย่างเดียวไอ้เหี้ย
เด็กมันชินแล้วไม่เลียวอ่ะ
ว่าไง
เออดีดีดี ซุป อยู่ต่อเลยไม่ไหว แค่ปล่อยให้ตัวฉัน
เนี่ยครับมาแล้วเจอกันอ้าแม่งเอ้ย
<laughs> ไม่ไหว
กู flicker แล้ว flicker แล้วมันก็ยังตามกูในอาคารนี้ไอ้เหี้ยท้อ เจ๊มันก็มามันก็มาบ๊อบแดงไปแล้วนะ
ทำไมรู้สึกว่าเซตไม่ค่อยฟาร์มวะ
ก็จริงแหละ อ่ะได้ดอกยอนมูอ่ะ ได้ดอกโยมูอ่ะ
ก็ ก็ปกตินี่
ปกติอะ
เออปกติ
ไม่เคยเจอ
ไม่เคยเจอจริงเหรอ
มันมันปกติที่กูไม่เคยเจอ
อันติพร้อมนะอันติพร้อม
เฮ้ยมีคอสติ๊กเกอร์ว่ะ
เอาเฮ้ยกว่ากาจะอันติใส่เทสแต่โดนอาชานแทนไม่เป็นไร โหไม่ตายด้วย เก่งจัด
เอตัดเอกูตัดเอกูตัดเอกู
เก่งจัดเพื่อนผมเก่งจัด จริงๆนะมอไฟมันเดินแบบเป็นง่อยอะ ดูดิ
จริงๆแล้วมอไฟเป็นประธานบริษัท
มอไฟ
เป็นไปได้
is the ประธานบริษัท
คือ
ที่
คือคือ เฮ้ยเฮ้ยอาชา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 นุก
อืมแค่เดินมาส่องเฉย
ชาอาชาอาชา ระวังอาชาเดอร์ระวังอาชาเดอร์นี่ไง มันอยู่ในภูมิมันอยู่ในภูมิระวังระวังระวัง ระวังระวัง
ๆฝากบอกลูกเมียข้าด้วย ว่าข้ายังไม่ตาย
ฝาก ฝากบอกลูกเมียกูด้วย กูไปกูไม่มีลูกด้วยกูไม่มีแฟนกูไม่มีกูไม่มีเมียด้วย
ฝากบอกลูก
กูโสดใช่
กำลังจะแบบฝากบอกลูกเมียผมด้วยเลยแต่แบบ ฝากบอกลูกเมียผมด้วยว่าผมยังไม่ตาย
แล้วแล้วกูจะฝากไปแล้วแล้วกูจะฝากไปบอกลูกเมียมึงทำไมวะ ในเมื่อกูตาย เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้แม่งคิดแผนไว้ แม่งคิดแผนในการเหลี่ยมไว้
อืม แต่เอาจริง skill หนึ่งมอไฟนี่มีประโยชน์มากเลยนะ
มึงจะ มึงจะเหลี่ยมเมียมึงเหรอฮะ เหลี่ยมเมียมึงไปซื้อเหล้าไว้แต่
ไม่ผมเป็นคนไม่ดื่มไม่สูบด้วย
ดูอะไร
สูบบุหรี่ปกติผมมีแต่เสพ
เตรียมอะไร
เสพกาชา
กาชากาชาอะไร
กาชาเกลือ
กา
อีกหน่อยผมเป็นโรคไตแล้วเนี่ย
ทำอะไรครับ
เกลือบ่อย
อ๋อ
เนี่ยหลังจากได้มอไฟ skin นี้
ว้าวใช่
หลังจากได้มอไฟ skin นี้มาจากการสุ่มกล่องโปโลก็แบบโอ้ ไม่มีโชคอะไรเหลือแล้ว
มองหมดแล้วเนี่ย
ใช่ใช่
จะไปไหนครับลูก
โอ้คิดว่าขาเป็นมีดแล้วเฟี้ยวเหรอ
ว้าวว้าวโคตรเจ็บเลยครับพี่ผมเจ็บมากเลยอ๋อก็ตายแล้ว
คิดว่าคิดว่ามีสลิคิดว่ามีเครื่องเคลื่อนย้ายสายมิติแล้วเฟี้ยวเหรอ
นี่เป็นสลิมแล้วเฟี้ยวเหรอ
ไม่ได้เพื่อนไม่ได้พูดอย่างนี้ออกไม่ได้
ได้
ออกอากาศไม่ได้พูดอย่างนี้ออกอากาศไม่ได้
ออกไม่ได้ก็ออก ไม่ไม่ไม่มึงอยู่มามึงมึงอยู่มานานแล้วออกเถอะ
ไม่ออกถ้าผมออกผมจะเอาอะไรกิน
ออกมาม่าไงมาม่า
เอาเฮ้ย
มาม่า you know what I mean bro เอา
จะไปยังไง
ฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันมาทำอะไร
โอ้ย
ฉันมาทำอะไรที่นี่
คือมันหนีสุดชีวิตแล้วอ่ะ
โมไฟมาทำอะไรตรงนี้
เมื่อกี้ถึงอันตีหนีไปก็คงหนีไม่ได้ คามิวกับอาร์คชานนี่แบบล่าแบบสุดยอดมากเลย ให้วาร์ปไปไหม
โอ้อาคารอาคาร พนุมาคารเนี่ยพนุมาคาร
เอาเฮ้ย
โอ้โห
ยังไงก็ตายไปอย่างน้อยขวานตีใส่มันหน่อยยังไงยังไงก็ตายแล้วอ่ะ
โอ้โห โอ้โห มาดิมจะมาปะล่ะ
ไม่มันไม่ไป
ได้มา
มันวาร์ปแล้ว
โอ้โห โอ้โห
พอไม่ดอกของเวทกับของ damage นี่คือแบบ ulti เบามากเลย
โอ้โห
แค่สาม
โอ้โห
แค่สามร้อย damage เองอะ โอ้อะไรวะแดน่าได้ double kill แต่ไม่ได้แต่กูไม่ได้ assist อะ
โอ้โห โอเคมา
ฟิโอล่าอย่าแพ้นาซัต นะ
Are you Are you dumb on purpose?
เดี๋ยวเราอาร์คจังเดี๋ยวเราอาร์คจังก่อน
กูดู บนให้
อาร์คจังนายหนีไม่พ้นหรอกอาร์คจัง เพราะฉันมี slow ยังไงล่ะ
กลายกลายเป็นผู้หญิงเลยสัส
ทำไงดีวะอยู่กลางตรงตีนอย่างเงี้ย
หิวตีนวัยรุ่นเมื่อไรจะโดนสักที
ไม่ได้หิวคืออยู่ดีอยู่ดีๆมันก็พุ่งมาลุม
หิวตีนวัยรุ่นเมื่อไรจะโดนสักที ก็มันควรตัดไหมล่ะไอ้เหี้ย ไม่ตัดไม่ได้เลย
อืม
ตีดิโอ้ โคตรกากเลยว่ะโอ้ เอาอะ
อะไรก็กูไม่มี damage เปล่าวะกูเล่นมอไฟ sup นะเว้ยไม่ใช่มอไฟเวท
อยากเล่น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  อะ ที่นี่ฟังเลย
ไอ้เหี้ย มอไฟ sup มันก็จะอย่างเงี้ยแหละมันจะไม่มี damage
I have I have no damage
อืม อืม รู้สึกว่าไอบอลกันเลดนี่ไม่ค่อยจำเป็นเลย ถ้าเปลี่ยนเป็นเซถ้าเปลี่ยนเป็นถุงมือจะดีกว่าปะวะ แบบสเตย์กราฟเงี้ย เอ๊ะ มันชื่ออะไรนะ สเตอร์รากกราฟ
เมื่อกี้ใครได้อะไรวะมันก่อน
อืมที่มันดี
มันอะ เฮีย นะตัดตึงจัด เอาดิยังมีคนเปิดขนาดนี้ละ
ภาษาอันติให้
โอ้โหเฮีย damage ไม่มีเลย มึงปาดยังไงเนี่ย โอ้โหแจ้งน้อยกว่ากูกับแดน่าอีก
ฮะ เอาจริงดิ
เออ ปาอะไรของมันก็ไม่รู้
โอ้กะว่าถ้าตานี้ชนะจะไปตัดคลิปเนี่ย
ก็ตัดส่วนที่แบบเท่ๆหน่อยดิ
แม่งไม่มีส่วนเท่กูเห็นเลยดิ
ส่วนใหญ่จะเป็นรวมจบไงส่วนใหญ่จะเป็นรวมไง
มันจะมันไม่ค่อยมีฉากที่แบบมึงได้แบบ triple kill ขึ้นเท่าไหร่
จริงแหละ
คืออย่างน้อยถ้ากูจะเอาไปตัดอะอย่างน้อยคือ มึงต้องได้ triple kill เว้ยตอนที่กูอยู่อะไรประมาณนั้น
Up down fuck you up down fuck you up down fuck you up down
แต่เมื่อกี้อุตส่าห์แบบ teleport แล้วแบบ ulti ให้
ได้ได้ได้หน้ามันปล่อยเอ้ยโยหน้ามันปล่อยเลยอีกแล้ว โยหน้ามันปล่อยเลยแล้วอ่ะกูรำคาญมาแล้วอ่ะเริ่มรำคาญมาแล้วอ่ะ
คือกู ulti สวยนะแต่เซตคือแบบทำอะไรไม่ได้เลย
ทำไมทุกคนพอเล่นป่า damage น้อยจัดเลย
ไม่รู้
เป็นที่อะไรกันเนี่ยเป็นที่อะไรกันนะ ถามจริง
เซตไหวเออหนึ่งหนึ่งนาซัตเหรอ
ปล่อยก็เชี่ยแล้ว
โห นาซัต damage โคตรแรงเลย
แต่ไม่เป็นไรแลน่าเราลอยป้อมปีอยู่
ไม่มั้ง ไม่ค่อยฟรี
นี่ไงมันลอยป้อมปีอยู่นะ
ไม่ค่อยฟรีเท่าไหร่นะหนึ่งหนึ่งกับเทสเนี่ย
ได้อยู่แต่ว่าเรโบนก็ตายก็แตกกันได้อยู่ อายุได้โอ้สวย กูไม่ได้แย่นะ แต่โซล่ากูห้าวเกิน กูปล่อยโซล่าเลยกัน
อืม
เฮ้ยเฮ้ยมาไหมอ่ะ มาทำไมอ่ะ
กูดูสถานการณ์เฉยๆ เอามาไฟพุ่งผิดด้านอะไรวะ อยู่
Are you down on on purpose? I'm are you down on purpose? ได้ว่าอะไรวะ
อะไรมึงพูดให้ชัดๆดิสำเนียงชัดๆอ่ะ
Are Are you down on purpose? Purpose อะไรวะหมายว่าอะไรวะ มันแปลว่าอะไรวะเพื่อน
ไม่รู้แต่ดรัมเนี่ยใช่ดรัมที่แปลว่าโง่ไหม
เออแต่ purpose
อาจจะแบบมึงโง่หรือมึงบ้า
เหรอ
อืม
แย่กับตายแต่
ตีบาลอนไงให้เสียเลือด
มีแต่คน
ตี
มีแต่คนข้างไม่ค่อยดีทั้งนั้นแหละ
ใช่
เป็นเกมพ่อเนี่ยไม่เอา กูของเต็มแล้วเพื่อน
<laughs> เอาฟิโอล่าไปไหนอ่ะเมื่อกี้ยังอยู่เมื่อกี้ยังอยู่สู้นาซอสด้วยกันอยู่เลย อะไรวะ อยู่ดีฟิโอล่าก็ทิ้ง คือเมื่อกี้ถ้าลุมนาซัสมันไหวนะเว้ยสองคนน่ะคนหนึ่ง stun คนหนึ่ง damage
เวลามันตึงกันแหละ
ลึกเกินลึกเกิน
กูจบแล้ว ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้วแม่เยส เยสแม่ ไม่ได้ตึงไม่ได้ตึงไอ้เหี้ยไม่ได้เสียมาแต่เจอแล้วกัน ตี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 
เออ
ตี เรียบร้อย
ดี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 
ชนะ